ท่าที่ให้เกียรติพวกเรานะครับมาทำข่าวการถแถลงขาวของกลุ่ม Resolution ในวันนี้ทุกท่านครับผมอยากจะชี้ให้เห็นถึงกระบวนการขั้นตอนการพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา11ธันวาคมปีพศ2562มีการตั้งกรรมธิการวิสามันเพื่อพิจารณาศึกษาหลักเกณฑ์และวิธีาการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญขึ้นมาซึ่งสุดท้ายข้อเสนอ ของกรรมาการที่การพสามาัญชุดนีก็ไม่ได้ออกผลอะไรเป็นรูปธรรมไม่มีการแก้รัฐมนุนเกิดขึ้นความพยายามครั้งต่อมาครับ23-24กันยายน2563ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐมนุญร่วมกันทั้งหมด7ฉบับ1ฉบับเป็นของรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน5ฉบับและเป็นร่างของประชาชนร่างของไพยลออีกหฉบับทุกท่านครับ การพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่เกิดขึ้นในช่วง23-24กันยายนนี้เกิดจากความพยายามของประชาชนที่ร่วมกันกดดันอยู่ภายนอกรัฐสภาจึงทำให้ภายในรัฐสภา,าต้องพูดถึงต้องหยิบยกเรื่องนี้เข้าไปพิจารณากัน18พฤศจิกายนปีพศ2563ที่ประชุมร่วมกัน ของรัฐสภามีมติรับประการในวาระแรกให้มีการจัดทํารัฐธรรนูนใหม่ทั้งฉบับนะครับเวลาลุกเลยมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ีพศ2564มีสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรและสมาชิกพุทธทสภาส่วนหนึ่งได้ร่วมกันยื่นเรื่องเข้าไปที่สารรัฐธรรมนูญเพื่อสอบถามถึงอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาว่าสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้หรือไม่ ซึ่งสารรัฐมนุนก็ให้คาตอบออกมาครับว่าได้ทําได้แต่ต้องมีประชามติก่อนทุกท่านครับ17มีนาคมนะครับรัฐสภามีการลงมติในวาระสามซึ่งก็เป็นการปัดร่างแก้ไขรัฐมนุนนั้ฉบับตกหมดทุกร่างครับจากความพยายามที่เริ่มตั้งแต่กันยายนปี63จนถึงมีนาคมปี64ใช้เวลาทั้งสิ้น6เดือน ใช้เวลาทั้งสิ้น6เดือนหลังจากนั้นในเดือนเมษายนครับรัฐสภามีการพิจารณาร่างพรบประชามติซึ่งพิจารณาจะไม่เสร็จทังฉบับนะครับในการพิจารณานะครับก็มีการปิดประชุมไม่ใช่ปิดประชุมวันต่อวันแต่เป็นการปิดประชุมทั้งรัฐสภาเลยทำให้เรื่องล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ ร่างพรบรประชามติก็ยังค้างอยู่ในที่ประชุมครับทุกท่านครับมาถึงวันนี้เดือนมิถุนายนมีการเสนอให้มีการแก้ไขรายมาตราโดยข้ามการพิจารณาพรบรประชามติไปทั้งทั้งที่ถ้ามีความตั้งใจจริงอยากจะแก้รัฐธรรมนูนทั้งฉบับจริงๆสารรัฐธรรมนูนว่ามาอย่างนั้นสิ่งที่ต้องเร่งทาก็คือพิจารณา ร่างพรบรประชามติให้จบหลังจากนั้นก็จัดทําประชามติสอบถามความคิดเหน็นของประชาชนเสียนั่นจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็จะนํามาสู่การแก้รัฐนูนทางฉบับได้ผู้มีอำนาจไม่ได้เลื่อนทิศทางนั้นผู้มีอำนาจเลื่องทิศทางที่จะเสนอแก้รายมาตราเข้ามาและประเด็นที่สําคัญมากที่สุดในการพยายามครั้งนี้ ก็คือการแก้รายมาตราที่ว่าด้วยระบบการเลือกตั้งครับนี่คือการสืบทอดอำนาจครั้งที่2นี่คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจต่ออำนาจของระบอบที่มาจากการยึดอำนาจของประชาชนของระบอบที่มาจากการทำรัฐประหารครับทุกท่านครับทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นผมอยากจะพาทุกท่านย้อนหลังกลับไปดูสถิติในปีพศ .2500 62เดือนมีนาคมการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล<ะ>่าสุดครับจะสนับสนุนคุณประยุทธ์พักที่พูดชัดเจนว่าจะสนับสนุนการสื่อทอดอำนาจรวมกัน3พรพักมีคะแนน25.04%ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตักก้งกงหมดพักผมพูดใหม่นะครับพักที่ยืนยันชัดเจนว่าจะสนับสนุน คุณประยุทธ์เป็นนายกว่าจะสื่ว่าจะสนับสนุนการสืบทอดอำนาจมีคะแนนรวมกันเป็น25.04%ของผู้มาใช้สิทธิ์ขณะที่พรรคที่พูดชัดเจนเช่นกันว่าไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจไม่สนับสนุนการที่ประยุทธ์คุณประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งผมรวมพรรคประชาธิปัตย์และปูิใจไทยเข้าไปด้วยซึ่งวันนั้นแสดงถึงสิ่ชัดเจนพรรคต่างๆเหล่านี้รวมกันมีคะแนนถึง 67.82% 67.82%ของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกพรรคที่ยืนยันว่าจะไม่สนับสนุนคุณประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีจากวันที่24มีนาคมปีพศ2562จนถึงวันนี้ครับผ่านมาแล้วจนถึงวันนี้นะครับผ่านมาแล้ว2ปี3เดือนเหลือเวลาอีกไม่ถึง2ปีครับเหลือเวลาอีก1ปี9เดือนเท่านั้นเอง จะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปดังนั้นเพื่อที่จะทําให้มั่นใจว่าระบอบประยุทธ์จะยังคงอยู่จึงต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญล,ลายมาตราโดยมุ่งเน้นที่เรื่องระบบก,การเลือกตั้งนี่คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจรอบที่สองผมอยากจะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชน,นคนไทยที่รักความยุติธรรมที่รักความเสมอภาคที่รักสิทธิเสรีภาพ ที่รักประชาธิปไตยทุกคนช่วยสนับสนุนพวกเรากลุ่ม s o ส u t ช o นครับประวัติศาสตร์ในทุกสังคมสอนพวกเราว่าสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคไม่เคยได้มาจากความเมตตาของชจนชั้นนำประวัติศาสตร์ในทุกสังคมสอนเราว่าประชาธิปไตยไม่เคยได้มาจากการร้องขอสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้มาจาก การเรียกร้องจากการยืนหยัดต่อ,อสู้ของประชาชนอย่างมั่นคงและยาวนานผมอยากจะเชียรชวนทุกท่านครับหนึ่งเสียงของท่านช่วยพวกเราได้หนึ่งเสียงของท่านจะผักด,ดันร่างรัฐธรรมนูญของ Resolution โลบสารรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเลิกยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปล,ล้างมรดกรัฐประหารล้ม ทีสภานี่คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่มุ่งขจัดต้นต่อของปัญหาในการสืบทอดอำนาจผมอยากจะขอหนึ่งเสียงจากทุกท่านร่วมลงชื่อไปกับพวกเราหนึ่งเสียงของท่านมีความหมายหนึ่งเสียงของท่านเป็นพลังสนับสนุนวาระที่สำคัญวาระที่จำเป็นของสังคมไทยได้ ขอพลังจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมลงชื่อร่างแก้ไขรัฐรมนูญของกลุ่ม r e s o l u t i o n ในครั้งนี้ร่วมกันกดดันส่งเสียงของพวกเราส่งเสียงของประชาชนดังๆว่าเราต้องการเห็นประชาธิปไตยว่าเราไม่ต้องการเห็นการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์อีกแล้วครับขอบคุณครับ